พี่คะ
ครับผม
รบกวนอะไรหน่อยได้ไหมคะ
สวยขนาดนี้อย่าใช้คำว่ารบกวนเลยครับ ยินดีให้บริการครับผม
คือนัดอะนัดกับเพื่อนไว้ที่ร้าน D&D นะคะ มันอยู่ตรงไหนเหรอคะ
ร้าน D&D ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวน้องเดินตรงไปนี่นะครับ ตรงเสร็จเสร็จปั๊บเลี้ยวขวาครับ พอเลี้ยวขวาเสร็จปั๊บสังเกตตรงซ้ายมือไว้ให้ดีครับ
จะเจอร้านเหรอคะ
เปล่าครับ จะเจอพี่อยู่ในหัวใจของน้อง
แล้วตกลงร้านอยู่ตรงไหนคะ
ร้าน D&D นะครับ เดินไปอีก 5 ซอยก็ถึงแล้วครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ครับ
เอ๊ะ นี่ไม่คิดจะแลกไลน์ไว้หน่อยเหรอคะ
ผมเปิดเครื่องรอเรียบร้อยครับ ขอผมสแกนนะครับ เพราะว่าเกิดน้องสแกนพี่น้องจะต้องอยู่ข้างบน แต่ถ้าเกิดพี่สแกนให้น้อง พี่อยู่ข้างบน พี่ชอบข้างบนครับ ครับ เห็นไหมครับ เสร็จพร้อมกันเลยครับผม โอ้ยกูก้าวขาไหนออกจากบ้านวะเนี่ยโคตรโชคดีเลยไอ้ยม มึงหล่อไม่ใช่เล่นนะไอ้ยม
โอ้ย สวยขนาดเนี้ยกวนทั้งคืนพี่ยังไม่พูดเลย โสด สปอร์ต มีเวลาให้ตลอดพี่ชื่อวอกนะจ๊ะ
เอ่อ คือนัดอะนัดกับเพื่อนไว้ที่ร้าน D&D นะคะ
เรียนดีเหรอ
ใช่ มันอยู่ตรงไหนเหรอคะ
จะไปยากอะไรถัดออกไปอีกห้าซอย แต่พี่ว่าอย่าไปเลย DND ไป CDP สนุกกว่า
CDP คืออะไรคะ
คอนโดพี่ไงจ๊ะไงไงไง
นัดชอบจังเลย คนอารมณ์ดีอย่างพี่เนี่ย งั้นนัดขอไลน์ไว้หน่อยได้ไหมคะ
ไม่มีปัญหาพี่เนี่ยลายทั้งตัวเลย สแกนเลยนะ อืมมับเขาให้ได้กันแล้วนะเราอ่ะ
ตรงนู้นใช่ไหมคะ
ตรงนู้นจะไปคอนโดพี่บอกเลยนะโอ้โหบอกเลยหลอกกับกูก็นิชคุณแล้วล่ะเว้ย อารมณ์ดี ของดีเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยทำไมวะพี่น้องครับ อารมณ์ดีขนาดเนี้ยตะกำเขาเลิกเป็นตุ๊ดแล้วหรือไง
โอ๊ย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 เจอของดีมากูไม่อยากโกรธใคร
เอาวันนี้มึงจะไม่โกรธใครใช่ไหม
ไอ้เกิด
ไอ้เตี้ย วันนี้ก็ล้อให้เต็มที่ไปเลยเอาดิไอ้วอกลูกตุ๊ด ไอ้วอกลูกตุ๊ด ไอ้วอกลูกตุ๊ดอะไอ้วอกลูกตุ๊ดอ้าว
ไหนมึงบอกมึงโกรธไงพี่น้องครับ
กูบอกกูจะไม่โกรธแต่กูไม่ได้บอกว่ากูจะไม่ตบ
เดี๋ยวไอ้ตีที่มึงบอกมึงมีความสุข มีความสุขเรื่องอะไรวะเพี้ยน
ไม่บอกยังไงก็ไม่บอก
ไม่บอกก็ไม่อยากรู้ เพราะว่ากูก็เจอของดีมาเหมือนกัน แต่กูก็มีเบอร์มึงนั่งยิ้มกิ่มอะไรได้เตี้ยกูก็มีเบอร์มีเบอร์ก็มีเบอร์
ไม่บอกกูก็ไม่บอก
มีเบอร์ไม่เหมือนกัน
ไม่บอกก็ไม่
มีเบอร์
บอ
เย้เย้เย้เย
ก้
สวัสดีครับคนสวย
นี่ถ้าเกิดว่าคนหล่อชมฉันคงจะดีใจแล้ว เสียอย่างเดียวไม่หล่อ
เอาอย่างนี้แล้วกันนะฮะ ผมขอเวลาคุณแค่ห้านาทีนะฮะ คุณช่วยผมหน่อย แล้วก็คุณจะคิดค่าบริการเท่าไหร่ฮะ
ไอ้ทุเรศถึงฉันจะเป็นกระเทยฉันก็มีศักดิ์ศรีนะเว้ย ไม่ได้ขาย ถ้าถูกใจเดี๋ยวกูให้ฟรีเอง
คุณเข้าใจผิดแล้วฮะ ผมไม่ได้ต้องการจะซื้อบริการนะฮะ ผมแค่ต้องการให้คุณช่วยฮะ
แล้วจะให้ช่วยอะไร
ผมอยากรู้ว่าตอนนี้พี่หมอนคบกับใครอยู่ฮะ
แล้วจะอยากรู้ไปทำไมฮะ
ก็
พี่ก๊อฟเพื่อนเหรอคะ สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่เพื่อนพี่หรอกค่ะ
แล้วใครเล่า
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ จู่ๆก็มาถามว่าตอนนี้พี่หมอนคบกับใครอยู่
นี่ แล้วพี่ก๊อฟบอกอะไรเขาไปหรือเปล่า
เอาละฮะไหนๆทุกคนก็รู้หมดแล้วนะฮะ เอาเป็นว่าผมให้เป็นสินน้ำใจแล้วกันนะฮะ แค่ทุกคนช่วยบอกหน่อยว่าตอนนี้พี่หมอนคบกับใครอยู่ฮะ
ได้ค่ะ
ยังไม่ทันรู้เลยว่าเขาเป็นใครอะพูดไปอย่างนั้นได้ไง
เดี๋ยวพี่จัดการเองเชื่อพี่สินี่คุณ
อะไรฮะ
ตอนเนี้ยพี่หมอนเขาไม่ได้คบกับใครอยู่หรอก
จริงเหรอฮะ
จริงอะสิ แต่ก่อนคบอยู่คนหนึ่งแต่แม่พี่หมอนเขาสั่งห้ามพี่หมอนก็เลยเลิกคบ
อ๋อ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะฮะที่ให้ความร่วมมือนะฮะ เมื่อผมรู้แบบนี้แล้วทำให้ผมรู้สึกเหมือน 14 อีกครั้งเลยนะฮะ มาแล้วฮะ ไม่ต้อง ไม่ต้องห่วงฉันนะฮะ
พี่ว่ามันแปลกๆนะคะ
นั่นน่ะสิคะ โชคดีนะที่พี่ไม่พูดความจริงอ่ะอุ้ยแต่ได้เงินจริง ๆ ด้วยอ่ะ อ๋อไปไกลๆอีช้อยนะอืม
รอนานไหมครับ
ไม่นานค่ะ เข้ามาก่อนสิคะ
ครับ นี่เพิ่งจะสองทุ่มเองนี่ใส่ชุดนี้เตรียมนอนแล้วเหรอครับ
อ๋อ ชุดนี้ชุดอยู่บ้านนัดเองอะค่ะ
นี่ขนาดชุดอยู่บ้านใช่ไหมครับ พี่อยากเห็นชุดนอนจังเลยอะมันเป็นยังไงอะครับ
ก็เวลานัดนอนนัดไม่ค่อยชอบใส่อะไรเลยอะค่ะ
งั้นเรานอนกันเลยไหม
เดี๋ยวก่อนสิคะ มาเหนื่อยๆอย่างเงี้ยนั่งทานผลไม้ก่อนสิคะ เดี๋ยวนัดนวดให้ด้วย นี่ค่ะ ผลไม้
ขอบคุณครับ
มาเดี๋ยวนัดนวดให้นะ
เออ
เฮ้ย
นัดนี่
เอาจริงนะ
เป็นแม่บ้านแม่เรือนดีนะครับ
ควรทำงานในห้องแอร์มากเลย
น่าจะเป็นแม่ของลูกพี่ได้
ลมแรงเหลือเกินข้างนอกเลย
จริงๆน้องนัทไม่ต้องนวดก็ได้นะครับ แค่พี่เห็นชุดพี่ก็ตื่นแล้ว
ได้ยังไงอะคะ พี่ยมยังไม่ได้นอนเลยนะ จะตื่นได้ไงคะ
ไม่รู้จริงๆเหรอว่าพี่หมายความว่ายังไงอะ
รู้ค่ะ
ครับอะมีอะไรหรือเปล่าครับ
คือนัทมีปัญหานิดหน่อยอะค่ะ แต่นัทก็ไม่อยากเอาปัญหาของนัทมาให้พี่ยมเดือดร้อนด้วยอะค่ะ
โอ้โหนัทครับ คิดมากทำไมอะ อีกหน่อยเราก็เป็นคนคนเดียวกันแล้วอะ มีเรื่องอะไรก็สามารถบอกพี่ได้นะ
คือพ่อนัทเป็นมะเร็งอะค่ะ
ก็ดีกว่าเป็นมายิงนะครับ ก็กลัวเครียดนะครับผมไม่จริง ๆ แล้วคนก็เป็นมะเร็งกันเยอะนะครับ แล้วเขาก็รักษาหายกันมาเยอะแล้วด้วยครับ
นัทรู้ค่ะ แต่พ่อเขาอยากทำคีโม
อืม
แล้วเงินในบัญชีของนัทก็ไม่พอด้วย
เหรอ
อืม พี่ยมพอจะมีงานพิเศษอะไรให้นัททำบ้างไหมคะ
อืม ไม่มีเลยอะจ้ะ ว่าแต่นัดต้องใช้เงินเท่าไหร่อะ
ตอนนี้ก็ขาดอยู่หมื่นนึงเลยอะค่ะ
โอ้ยแค่หมื่นเดียวเอง เอาเงินพี่ก่อนก็ได้
จริงเหรอคะ
จริงสิจ๊ะ
พี่ยมน่ารักที่สุดเลย
ครับโอ้
ขอบคุณนะคะ งั้นคืนนี้พี่ยมอยากได้อะไร บอกนัทเลยค่ะ ตามใจพี่ยมทุกอย่างเลย
มีชุดพยาบาลไหม
ไม่มีค่ะ แต่นัทมีชุดบางๆนะ
ไม่ติดครับ
งั้น เดี๋ยวตอนที่นัทไปเปลี่ยนชุดน่ะ พี่ยมช่วยโอนเงินเข้าบัญชีให้นัทหน่อยนะคะ นัทจะได้โอนให้พ่อเลย
อืม
เดี๋ยวนัทส่งเลขบัญชีเข้าไปในไลน์นะ
ได้จ้ะ ส่งมาเลยจ้ะ
ส่งแล้วนะคะ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคจ้ะเดี๋ยวพี่จัดการให้
เปลี่ยนชุดก่อนนะ
ครับ โอเคจ้ะ พี่โอนเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
พี่ยมคะ ชุดเนี้ยพอได้ไหมคะ
ได้ครับ
รอแป๊บนึงนะคะ
โอ้โหบางทะลุเออหล่อ ช้าทำไมว่าถอดรอเลยดีกว่า
นัดขอโทษ คือไฟแดงอะ
เออจอดกินไอติมแทนได้ไหมอ่ะ
สำหรับพี่ยมอะได้สิคะ
โอ้ยน่ารักมากเลยครับ
แต่ต้องอาบน้ำก่อนนะ
ได้จ้ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ว่าไงคะแม่ ได้ค่ะได้ค่ะ
พี่ยง
ครับ
แม่นัดมา ไปก่อนเลยไว้วันหลังแล้วกันนะ
แม่ แม่มา
ใช่
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปก่อน ไปก่อน
นัดนัด
ไปก่อนค่ะ
ไม่ ไอติมพี่จะละลายนะ
โอ้ไว้วันหลังก็ได้ค่ะ ไปก่อนนะคะ
ครับครับครับ
สนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆปรุงสำเร็จ New Yaris เนสกาแฟ Blend and Brew
รอพี่นานไหมจ้าน้องนัท
ไม่นานเลยค่ะ เข้ามาก่อนสิคะ
อืมโอ้โหนี่เพิ่งจะสามทุ่มเอง.